อยู่กันที่เกม Forge of Empires นะครับ ก็เป็นเกมที่ ดูดีนะ ภาพสวยนะ แต่ว่าหลังๆมันเลอะไปหน่อยนะผมว่านะ <laughs> สำหรับผมนะ มันต้องเล่นเป็นเกมที่เล่นเรื่อยๆนะครับนะ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างบนนี้เต็มนะครับเนี่ยนะ อารยธรรมของมันก็จะเป็น มันจะมี ไฟล์มาให้นะ เป็นเขตพื้นที่ไหมว่าพื้นที่นี้เป็นสีเขียวสีนู่นสีนี่นะ ควรจะตั้งในอยู่ในตรงนู้นตรงนี้นะครับนะ เป็นกระจุกได้นะครับ เป็นเกมมันก็ ให้ซื้อแผนที่เรื่อยๆนะครับนะ อ่ะเนี่ยแผนที่นี่นะครับ โอ้ยแผนที่มาไงเนี่ย เขียวแล้วเนี่ย <laughs> มันก็มี มันต้องสิ่งปลูกสร้างนี่แผนที่ตรงนี้ครับมันก็จะมีการให้เลือกแผนที่นะครับนะ เนี่ยให้ซื้อเรื่อยๆนะก็มีตารางประมาณนี้นะแผนที่ก็ใหญ่อยู่นะกว่าจะมาได้ขนาดนี้ก็เล่นนานนะเล่นหลายเดือนนะ <laughs> นี่นะก็จะมาใหญ่ๆแบบนี้นะครับสุดประมาณนี้นะ จากนั้นนะครับ รอบข้างมันก็จะมีภารกิจให้แบบนี้นะภารกิจไปเก็บเพชรนะ ภารกิจไปเก็บเพชรเนี่ยแล้วก็ใส่คนเข้าไปนะครับ
Aye aye.
ระดับ2แล้วนะ หลังๆผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะว่า
Aye aye.
เกมมันก็ เดิมๆนะนะ แล้วก็มีภารกิจนู่นนี่นั่นนะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกนี้นะครับ แล้วก็มีภารกิจย่อยก็คือในพื้นที่เนี่ยมันจะมีให้เก็บเนี่ยเห็นไหมเก็บดูวิดีโอนะ ดูวิดีโอแล้วเก็บไอเทมต่างๆนะครับนะเดี๋ยวผมหาอันที่ไม่ต้องดูวิดีโอได้ไหม เหมือนมีโดรนบินอยู่ในทะเลนะภาพมันสวยนะมันทำภาพมันสวยนะ แต่ว่ามันเน้นให้เราเติมเงินเยอะไปหน่อยนะเกมนี้นะเอาจริงๆนะ จริงๆก็คือมันให้เราเติมเงินอะนะก่อนจะสร้างนู่นสร้างนี่แล้วก็กิจกรรมแต่ละอย่างนะกิจกรรมแต่ละอย่างก็จะให้เราใช้เงินเยอะไปหน่อยนะครับ และที่แบบเนี้ยอันนี้คือ เราเป็นไอเทมใหม่นะเราสามารถที่จะมา แลกเปลี่ยนได้นะตามระยะเวลานี่เห็นไหม นะเดี๋ยวผมจะไปเร็วๆเลยนะ เนี่ยเรามีเงินเราก็อยากได้แล้วเราก็ซื้อเอานะครับนะซึ่งผมก็พอมีอยู่นะ แล้วก็นี่เป็นแคนนะครับเป็นแคนนะมีคนมานั่งโต๊ะลงเอ้ยนี่ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่แคนอันนี้เป็นโรงเตี๊ยมนะเราก็เก็บเงินนะครับแล้วก็มาอัปเดตโรงเตี๊ยมได้นะ สังเกตจากโรงเตี๊ยมผมนะ โรงแรมโรงแรมลงติดจีนไปหน่อยนะโรงเตี๊ยม <laughs> โรงแรมนะเนี่ยปลดล็อกได้นะครับตังค์ไม่พอนะแล้วก็มีใช้แต้มโรงแรมมา boost สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะแบบ boost เวลานู่นนี่นั่นนะเห็นไหม นะ boost ได้นะครับ แล้วก็นี่มี คล้ายๆว่าอะไรทำย่อยนะเราสนใจแล้วก็ไปกดไปอย่างนี้นะ ไปเป็นสร้างเมืองอีกที่หนึ่งนะครับนะเนี่ยแบบเนี้ยนะ เกมมันก็มีให้หลายอย่างนะเห็นไหมเราก็เก็บไปทรัพยากรนะ แล้วก็ได้สิ่งปลูกสร้างพิเศษมานะเวลาสร้างเมืองเสร็จนะ นี่มีกิจกรรมนะกิจกรรมมันก็จะมาเรื่อยๆเนี่ยมาอีก2วันกิจกรรมจะมานะครับ กิจกรรมนี้จะมีทั้งฟรีแล้วก็แบบเติมเงินนะ ส่วนมากผมก็จะเล่นฟรีแต่ว่ามันก็ต้องมันเติมเงินมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะ ผมเล่นไม่จบสักทีหรอกนะแล้วก็มีสงครามด้วยนั่นสงครามแคนอะไรพวกนี้นะไอ้พวกเนี้ยนะสงครามนะ เห็นไหมสงครามแคนนู่นนี่นั่นนะโอ้ยของให้ทำเยอะครับนะ เนี่ยสิ่งปลูกสร้างนะครับนะ สิ่งปลูกสร้างต่างๆนะ ไอเนี่ยนะ สิ่งปลูกสร้างเนี่ย เราก็จะเก็บ แล้วก็ได้พวกไอเทมพวกนี้นะครับมานะ ไอเทมพวกนี้มาแต่ถ้าเราไม่มี หลอดมันเต็มใช่ไหมหลอดเหรียญมันเต็มเนี่ย เราจะต้องมากดใส่ตรงนี้นะนี่ไหมอันนี้มันเต็มแล้วนะครับ สังเกตได้ว่ามันเต็ม12แล้ว เนี่ยสิ่งปลูกสร้างพิเศษนะมันจะใส่หลอดพวกนี้ได้นะ อย่างนี้นะมันเต็มแล้วนะครับตอนนี้ เข้าสู่แม่แบบนะ นี่นะ สิ่งปลูกสร้างพิเศษอย่างนี้นะครับนะ มันก็จะให้เราสร้างเรื่อยๆนะต้องมีทรัพยากรให้มันนะ อย่างนี้นะทรัพยากรตรงนี้เหลือน้อยนึงใช่ไหม เราก็สามารถแลกได้อย่างนี้นะถ้าเรามีเราก็แลกได้เลยนะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ มันก็จะให้มานะแต่ว่าอัตราแลกมันเยอะไปหน่อยนะครับ นะ แต่ถ้าใครแบบเล่นไปแล้วเอ้ยมันเต็มไม่มีที่ลงนะให้มาทางฝั่งขวามือนี่นะครับนี่แล้วก็ไปที่จดหมายนะครับแล้วก็เลือกรูปหน้าสังคมนะนี่มันจะมีแบบว่าให้เราช่วยนะอย่างนี้นะครับ น่าจะเป็นจดตรงนี้แหละนะเดี๋ยวผมเลื่อนนี้ก่อนนี่นะข้อความ2ข้อความเนี่ยเอาแนวหนึ่งนี่แหละนะ มันก็จะมีเพื่อนเพื่อนในกิลด์หรือเพื่อนใน รอบโลกอะไรพวกนี้แหละนะที่เขาต้องการให้เราช่วยนะเราก็กดเข้าไปอย่างนี้ครับ แล้วก็ มอบรางวัลไปนะครับนี่ นะใช้ไปนะ ใช้ได้จนกว่าจะเต็มนะแล้วเราก็มาเก็บพวกนี้ได้เห็นไหม มันก็ได้ทรัพยากรมานะครับ สิ่งปลูกสร้างเราอยากย้ายก็ได้ย้ายได้ตลอดเวลานะครับแบบนี้นะ ไอ้พวกนี้เราย้ายได้ตลอดเวลานะ นี่ นี่ไอเทมนี้ครับย้ายทีละอันก็ตรงนี้นะครับย้ายทีละอันแบบนี้นะ ถ้าอยากสร้างใหม่ทั้งหมดนี้ก็แบบนี้กดไปที่แก้ไขเลยนะครับนี่นะ ก็กดเก็บไปหมดเลยนะเนี่ยแล้วก็สร้างใหม่ได้นะเรามีพื้นที่ของเรานะครับ นะ สร้างใหม่ได้ประชากรเรามีเท่านี้นะมันก็จะบอกประชากรโน่นนี่นั่นนะเห็นไหมแล้วก็มีภารกิจให้เล่นนะครับนี่แล้วก็ภารกิจรายวันนะเลือกเอาอยากได้อันไหนนะครับ นะเป็นเกมที่เล่นง่ายๆสบายๆนะครับแล้วมันไปตามยุคนะแล้วก็วิจัยนะ เราจะดูว่าอยู่ยุคไหนวิจัยเราได้ไหมไม่ได้เราต้องใช้เงินนะเงินนี่แพงมากครับไอเหรียญเพชรนี่นะแพงมากนะที่มันเป็นปัญหานะสำหรับผมว่า สำหรับคนเล่นปกติก็เก็บทุกวันก็น่าจะได้นะเนี่ยผมก็เก็บมาสัก 2-3 วันแล้วได้114นะเพชรเนี่ยไอเพชรนี่ก็คือไอเรือนี่แหละนะมัน ถ้าอยากได้ต้องซื้อนะนะมาวิจัยต่อนะครับมันก็จะเล่นไปตามยุคนะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็มียุคนะผมก็เล่นมาทั้งหมดกี่ยุคแล้วเนี่ย ยุคแรกยุคหินนะยุคหินมายุคสำริดเนี่ยมี ยุคสำริดยุคอะไรยุคเหล็กยุคนู่นยุคนี่นะมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหม สังเกตดูภาพมันจะต่อกันเลยนะมันทำมาดีนะเนี่ยเห็นไหมภาพมันจะเป็นภูเขา ทุ่งหญ้านะมันต่อกันมาเรื่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆนะ นี่นะพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ พัฒนามาเรื่อยๆนะอันไหนมันเต็มมันก็จะให้เต็มหมดนะเห็นไหมมันจะติ๊กถูกส่วนอันที่แบบว่า 16/9 เนี่ยทับ19เนี่ยมันไม่เต็มนะ มันขาดอะไรตัวนี้นะเห็นไหมถ้าเราอยากวิจัยก็วิจัยไปเลยอย่างนี้นะครับนะได้มานะครับเห็นไหม ปืนใหญ่นะแล้วก็ ใช้ไปนะเรียบร้อยแล้วก็วิจัยอย่างนี้นะครับง่ายๆเลยของอะไรขาดแล้วก็ซื้อมาอย่างนี้นะครับนะ เต็มไหมไม่เต็มไม่มี <laughs> ไม่มีนะโอเคนะแบบนี้นะครับก็วิจัยมาเรื่อยๆนะตอนนี้ผมอยู่ที่ยุคไหนละ ผมอยู่ในยุคนี่ยุคเก็บเพชรเนี่ยยุคอาร์กติกนะครับยุคอาร์กติกนะ แล้วมันก็จะต่อมายุคนี้ยุคนี้อีกโอ้ยอีกหลายยุคเลยเนี่ยดูดิ มายุค ยุคอะไรยุคไฮไลท์นะโอ้โห ไฮไลท์ไฮไลท์มันคือพวกไอเทมด้านล่างนะ ยุคอะไร the อโนเอิร์ธอะไรเนี่ยอโนล่าอะไรเนี่ยแล้วก็ยุคอวกาศก็มีนะครับ นะ มันก็มาเรื่อยๆนะดูดิ พัฒนาไปเรื่อยๆนะครับการพัฒนาเร็วอยู่ที่เราแบบวิจัยนี่ผ่านไปเร็วแค่ไหนนะถ้าวิจัยผ่านไปเร็วก็โอเคนะแต่ที่ผมติดตัวนี้แล้วล่ะนะว่ามันบังคับไฟบังคับเลยนะครับนี่ใช้เพชรนะแล้วต่อมาจะใช้เพชรเยอะมากนะ เห็นไหมนี่ก็ใช้เพชรอีกนะครับแต่เพชรที่หาได้น้อยนะหาได้วันละ10กว่าเองนะหาได้น้อยมากนะครับนะ อย่างเราเต็มแล้วใช่ไหมเราก็กดมาเหมือนเดิมครับเนี่ยเห็นไหมกดมาจดหมายตรงหน้าคนเนี่ยมา แล้วก็บริจาคไปนะกดมา บริจาคไปทั้งหมดนะครับแล้วก็มี10อัน10อันภารกิจอะไรก็ทำไปนะครับ มันก็จะมีนี่แหละนะภารกิจรายภารกิจรอบเดือนเนี่ยมาให้เรื่อยๆนะ ใครสนใจก็ทำนะครับ แล้วก็สิ่งปลูกสร้างพวกนี้ครับมันจะมีไอเทมวิ่งใช่ไหมอย่างเนี้ยซูมได้ซูมได้ซูมเข้ามาดูนะ ซูมได้นะผมสร้างเป็น โรงแข่งม้าเนี่ยมันก็มีม้าวิ่งให้นะครับนะ วิ่งปุ๊บปั๊บปั๊บนะมีไอเทมหมุนนะเอฟเฟกต์ทำดีนะครับเอฟเฟกต์ทำดี นะต้องชื่นชมนะครับเริ่มมีการอัปเดตด้วยนะอัปเกรด อัปเกรดนั่นแหละนะอย่างตัวนี้นะตัวไหน อย่างพวกเนี้ยเห็นไหมอย่างเงี้ยมันต้องมีการอัปเกรดนะเนี่ยเห็นไหม อัปเกรดขึ้นได้นะ แบบตัวเนี้ยมันเป็นป้อมกับไม้เก่าใช่ไหมแต่มันอัปเดตขึ้นเรื่อยๆมันก็จะสวยนะครับ นะมาดูคลังครับมันก็มีคลังเก็บนะครับนี่นะ เก็บไอเทมต่างๆนะที่เราแบบว่าเล่นมาแล้วได้ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะ อันไหนอยากจะสร้างก็สร้างอันไหนไม่สร้างก็เก็บไว้ในคลังนี่แหละนะครับนะ มันก็จะมีเซตเห็นไหมไอเซต ฮาโลวีนนะเมื่อกี้ฮาโลวีนใช่ไหมก็มีเซตฮาโลวีนเนี่ยก็สร้างได้นะ อยากได้ตัวไหนก็สร้างได้นะอย่างนี้นะ แล้วสุดท้ายนะสุดท้ายเกมเนี้ยถ้าเราไม่เล่นนานๆเนี่ยมันจะลบ ID นะครับ อันนี้ต้องระวังหน่อยนะต้องเข้าเล่นเรื่อยๆนะ มันจะลบ ID เราออกเราก็ มัน ไม่ใช่ว่าลบ ID แบบนั้นหรอกคือมันลบแบบว่าลบเกมลบเนื้อเกมเราออกอะแต่ว่า ID เรายังเข้าได้เหมือนเดิมแต่ต้องมาสร้างใหม่นะครับ ต้องมาเริ่มเล่นใหม่นะมันถึงจะ ดี <laughs> แต่ว่าเนื้อในเนี่ยมันหายไปหมดนะครับก็คือไอ้ที่เราเล่นมาเนี่ยหายทิ้งไปหมดนะครับนะ แต่ก็มันใช้เวลาหลายเดือนอยู่กว่ามันจะลบนะแล้วก็ค่อยๆเล่นไปถ้าคนเล่นแบบชิวๆก็เล่นไปนะครับเนี่ยมันก็มี มันก็สวยบางอย่างนะบางอย่างก็สวย บางอย่างก็ไม่สวยนะอันนี้ก็อัปเดตมามันจะมีเลเวลนะครับ เขาบอกว่าท่านไม่สามารถเก็บก็ได้ผมไม่ได้อยากเก็บแล้วครับนะ ผมจะกดดูเฉยๆนะ แต่เขาก็ไม่ให้ดูนะเดี๋ยวผมบริจาคไปก่อนนะเดี๋ยวจะได้กดดูนะเพราะมันมีเลเวลบอกอยู่ไงนะ นี่นะ แล้วก็จะมีระบบ clan ด้วยนะเนี่ย ลืมบอกเลยเนี่ยรูปหน้าคนเนี่ยจะมีระบบ clan แล้วก็ไปเยี่ยมเพื่อนได้นะ เยี่ยมเพื่อนได้นะเข้าเยี่ยมชมคือเข้าไปในเมืองเขานะอันนี้ก็ให้ดาวแล้วก็เข้าเก้าอี้เก้าอี้คือโรงแรมเขานั่นแหละนะครับแล้วก็ลบเพื่อนอะไรได้เยอะแยะนะทำไปเถอะนะ นี่นะครับนะเดี๋ยวเรามาดูตัวนี้นะครับ ซูมเข้ามาดูสวยไหม เนี่ย มีรถไฮเทคนะถนนนี่ก็สร้างมาเรื่อยๆนะขยายมาเรื่อยๆนะ ตัวนี้เรามาดูมานี่เห็นไหมจะบอกว่าเลเวล5ครับสูงสุดมันประมาณเป็นเลเวล8นะครับ สูงสุดมันอยู่ที่เลเวล8นะมันก็จะบอกว่ามันให้อะไรมั่งแต่ละเดือนนะแต่ละวันนะมันก็มีเวลานะ24ชั่วโมงเนี่ยมันจะลดลงประมาณเท่านี้นะคุณจะได้เงินแสนกว่านู่นนี่นั่นนะนะนี่ก็สิ่งปลูกสร้างนะ เพชรก็มี200 200ไม่พอซื้อพื้นที่ดิ เนาะ200ไม่พอซื้อพื้นที่พื้นที่มันเท่าไหร่ พื้นที่อันนี้ต้องการเหรียญนะเหรียญนะเก็บไปเรื่อยๆนะเก็บจากนี้ได้นะครับ อันนี้ต้องการ400นะครับนี่อันนี้ก็ต้องการพิเศษนะ ไอเทมพิเศษนะมันก็ขยายยากอยู่นะก็เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะถ้าเราไม่เครียดก็กดค่อยๆกดไปวันละนิดวันละหน่อยนะก็เล่นจบนะครับ ภารกิจให้ทำเยอะนะเกมนี้เป็นเกมที่ดีนะ Forge of Empires นะ ก็อยู่ในเกาะนะครับพัฒนาเกาะไปเรื่อยๆนะครับส่วนผมพอแล้วนะผม <laughs> ที่ผมอัดคลิปนี้คือผมจะเลิกแล้วแหละนะ <laughs> ขี้เกียจเข้ามาดูแลนะ เดี๋ยวผมจะไป drift รถกับบ้านข้างๆกันแหละนะ drift เก่งเหลือเกินเอ้ยเบิ้ลรถเก่งเหลือเกินนะ <laughs> บืนบืนบืนอยู่นั่นแหละนะโอเคนะก็จะมีภารกิจเสร็จนะครับนี่เห็นไหม กดรับของรางวัลได้นะนู่นนี่นั่นนะ ผมก็เลิกแล้วล่ะนะ บางอย่างมันก็สวยมันภาพมันสวยนะซูมดูดีเห็นไหมเนี่ยมันทำมาดีนะเนี่ยนี่ต้นไม้นี่ก็เป็นต้นๆไปเนี่ยเห็นไหม กังหันลมเดี๋ยวมันก็เอ้ยกังหันน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันก็หมุนนะถ้ามีน้ำลงมานะอันนี้มันปิดไว้อยู่นะต้องอัปเดตไปอีกระดับหนึ่งนะมันถึงจะหมุนมานะนี่เลเวล6เองนะครับนะ ส่วนไอเทมพวกนี้ก็บางครั้งก็อยากจะรื้อทิ้งนะมันมีเก็บมันมีเก็บได้นะ เนี่ยมันมีเก็บได้ แล้วก็มีอัปเกรดไอเทมเป็นยุคด้วยนะเนี่ยสมมุติมาจากยุคหินอย่างเงี้ยอัปเดตขึ้นไปก็เป็นอีกยุคหนึ่งเนี่ยฮะ นี่นะใช้ให้ดูเลยเนี่ยเห็นไหมยุคอนาคตไปยุคอาร์กติกเห็นไหมแล้วก็อัปเดตได้อีกนะเนี่ย หมดยัง หมดแล้วเนาะน่าจะหมดแล้วนะครับอัปเดตได้เห็นไหมยุคอาณานิคมไปยุคหัตถกรรมแล้วก็อัปเดตขึ้นเลยยุคก้าวหน้ามันก็จะอัปเดตให้ไหม อัปเดตแล้วก็ไอเทมมันก็เพิ่มขึ้นนะนะเขาเรียกว่าอะไรประสิทธิภาพมันก็เพิ่มขึ้นนะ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  นะ <laughs> โอเคนะครับก็ประมาณนี้เกมนี้ก็สวยอยู่เป็นภาพมันสวยนะครับ กินขาดเรื่องภาพงานภาพกินขาดใช่ไหม นี่นะ กินขาดนะครับ งานภาพนะนี่อันนี้มีหมุนด้วยไหม มีลาเล็กๆนะเห็นไหมนี่ไง ลาเล็กๆวิ่งหมุนนะสวยนะ นี่ อันนี้มันจะได้มายุคแรกๆเลยนะเนี่ยตัวนี้นะเทพีนี่นะสวยมากนะครับ สวยมาก เทพีนี้สวยมากนะมีน้ำพุขึ้นรัวๆนะ เห็นไหม สวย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 นะ นะส่วนเมืองหลักที่ทำการเมืองนะครับหรือศาลาเมืองตัวนี้นะมันก็จะอัปเดตตามยุคนะตัวนี้นะถ้าอัปเดตมันก็ได้ของรางวัลนะครับนะ สวยนะมีหลายอย่างนะค่อยๆเล่นไปนะใครผู้เล่นใหม่นะส่วนผมพอแล้วนะ <laughs> ไม่ใช่หรอกขี้เกียจเข้ามากดทุกวันนะครับบางครั้งมันก็ดูดเวลาชีวิตนะแต่ถ้าเราเล่นเพลินๆก็ได้อยู่นะแบบว่าว่างๆก็เข้ามากดอย่างนี้นะครับแต่อันนี้ก็ทำสวยนะเนี่ยดูดิห้างสรรพสินค้าเนี่ย เหมือนอยู่ใต้ดินนะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะนะประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะได้ พอแล้วนะ <laughs> โอเคนะอยากสร้างไงออกแบบได้ครับเป็นภาพแบบนี้แหละนะออกแบบได้ถนนนู่นนี่นั่นถนน กี่ทรงกี่สายก็สร้างไปนี่นะถนนก็มีให้เลือกนะเยอะแยะมากมายนะนี่นะ ตั้งแต่ยุคอดีตแต่ถนนหญ้าขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่ไหม สิ่งปลูกสร้างทางการทหารนะครับมันมีสงครามด้วยลืมบอกไปมันมีสงครามแผนที่นี่นะ สงครามเนี่ยเราก็กดเข้ามาครับใช้เวลาเป็นวันนะครับกว่าทหารจะเดินมาแล้วก็ตีนะครับ <laughs> แล้วก็มีทหารเราอยู่ไหนผมดูไม่ได้ผมลืมแล้วนะ ผมไม่ได้เล่นมา 2-3 วันแล้วก็ลืมแล้วนะ นี่นี่กองทหารนี่ครับนี่เห็นไหมก็จัดทีมได้นะทีม8นะก็เก่งๆหน่อยนะมี อันที่ใช้ได้ดีที่สุดก็คือโจรนะโจรได้ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยนะโจรนะ โจรมันก็จะเป็นมันจะเป็นที่แรกมันจะเป็น มันจะเป็นใหญ่ๆเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆอันนี้โจรนะครับเนี่ย นี่รอบหลังมันก็เหลือให้อัปเดตมันก็จะเหลือ4ช่องนะประมาณนี้นะครับแต่เก่ามันใช้6ช่องนะแรกๆจะได้มา6ช่องนะโจรนะครับอันนี้โรงทหารนะครับแล้วก็ผลิตไปอย่างนี้นะ แล้วก็ใช้ทรัพยากรใช้เงินใช้สิ่งปลูกสร้างไปนะครับอันนี้หอคอยนะเรียบร้อยนะครับ สวยๆนะพื้นที่สวยนะใครสนใจก็เอาไปเล่นฆ่าเวลาได้นะ